รีวิวแกะกล่อง เครื่องปริ้นยี่ห้อ EPSON นะครับ รุ่น EcoTank L3256 สั่งมาจาก Lazada นะครับ ตอนนี้มีรอย ทะลุเข้าไปข้างในกล่องครับ มีรอยตรงนี้ แล้วก็รอยถลอกตรงนี้นะครับ ข้างในกล่องเป็นยังไงไม่รู้ครับกำลังจะแกะดู ลุ้นนะครับว่าข้างในจะเสียหายไหม ไม่รู้ว่า มีรูตั้งแต่แรกหรือว่าเกิดจากขนส่ง น่าจะเกิดจากขนส่งนะ เพราะว่าตัว พลาสติกซีลก็ขาด ลุ้นนะครับ ลุ้นว่าข้างในจะพังไหมครับ แกะกล่องออกมาก็จะมี
อ๋อตรงที่มันทิ่ม มัน
โฟมด้วยโฟมก็แตก
โฟมแตกเลยข้างใน
เป็นคู่มือนะครับ แล้วก็มีแผ่น driver นะครับ แต่ว่าโน้ตบุ๊กเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีช่องใส่แผ่นแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสาย USB นะครับ USB เชื่อมต่อ สายไฟนะครับ สายไฟ ตัวนี้มาพร้อมหมึกแท้นะครับ หมึกแท้ของ EPSON นะครับ ใช้หมึกได้หลายแบบครับ แต่ถ้าใช้หมึกแท้จะประกัน 2 ปี 30,000 แผ่น ถ้าหมึกอย่างอื่นหมดประกันทันที
อ๋อ
เราได้มาในราคา 4,120 บาท
เอามาลุ้นกันตรงนี้
วันที่ 8 เดือน 8 นะครับ ทะลุโฟมแตกเลยครับ
โฟมแตก อะไรมันไปทิ่ม
ถ้าเครื่องไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ส่งคืน
ชื่อ
เอากล่องออก
โอ้โห
อ๋อ มันทิ่
มีชิ้นส่วนโผล่กระจาย
มด้านหลังเครื่อง
นั่นนี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีรอยใช่ไหม
ปรากฏว่า ก็ดูคร่าวๆก็ไม่มีรอยอะไรนะครับ ไม่เสียหาย ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ สวยงามแต่น่าจะเปื้อนเร็ว น้ำหนักก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับประมาณ3โลกว่า ออกเด้
เอาปลั๊กไฟมาเสียบ เสียบดู
แกะดูเครื่องก่อนนะครับว่ามีอะไรแตกหักเสียหายไหม
นี่กล่องใส่
รุ่น L3256 นะครับ56เลข6จะเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi สามารถถ่ายเอกสารได้ครับ ปรากฏว่าไม่แตกนะครับ อยู่รอดมาได้ครับ อันนี้สติกเกอร์สีฟ้าต้อง ดึงออกให้หมดนะครับ
ทำไมต้องยอม
ก็ มีในคู่มือให้ดึงออกให้หมด ครับดึงออกให้หมดครับดึงออกครับ ถ้าเราไม่ดึงพวกนี้ออกเวลาเรา ใช้งานมันอาจจะติดนะครับ แล้วก็ดึงพลาสติกไม่ออก ดึงพวกฐานรองไม่ออก ติดมาซะเยอะแยะเลยครับ
ของใหม่ไง ของใหม่ฉีก อ๋อเกิดมันพังเค็มกูไม่ได้แปะดูเยอะเกิน
ตัวนี้จะเป็นถาดรองกระดาษนะครับ ใครเห็นก็รู้ ปึ๊บข้างล่าง ก็ เป็นพลาสติกธรรมดานี่แหละครับ ไม่รู้ว่าพลาสติกอะไร ตัวพวกนี้มันจะมีลายออกคล้ายๆพวกลายเคปล่านะครับ
ต้องใส่
ตรงนี้จะเป็นที่เติมหมึกครับ
อ๋อเหมือนเป็นแท้งแบบนี้เหรอ
เติมหมึกตรงนี้ ก็สามารถยกขึ้นดูข้างในได้นะครับ
ข้างในก็มีพลาสติกนี่ต้องแกะออกไหม
ไม่มี มันจะเป็นรุ่น Eco Tank นะครับ รุ่นสี เป็นระบบ แท้งจากโรงงานสายก็จะเดิน ดูเรียบร้อยกว่าติดแท้งแยก มาพร้อมสีแท้นะครับ